บวกสามบวกสามบวกสามโอ้คุณโอ้ยยังยังไม่จบครับ ยังไม่จบยังไม่จบ free spin มา free spin มาเออสามทีจัดไปโจโจโจ ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที Yard ปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที Rome เป็นคลิปเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที lsg Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที Yard ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามสำคัญสุดเลยคอมเมนต์ให้ด้วยครับกราบเลยครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับฮิปฮอปแพนด้าและข้างไคตุ๊กตาผลฟูเดี๋ยวมาดูกันครับแต่ก่อนเล่นเกมต้องบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีพูดมาแล้วนะครับว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติด turn นั่นหมายความว่าหนึ่งบาทคุณสามารถฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วมาสนุกด้วยกันครับผมพิเศษสำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้นะครับผมทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษหนึ่งเข้ากลุ่มกิจกรรมเข้าร่วมสนุกกิจกรรมแจกเป็นเงินครับย้ำแจกเป็นเงินสองสูตรสล็อตถ้าเห็นลุงเล่นแล้วจะรู้ว่าลุงแตกไวมากเพราะอะไรสูตรสล็อตใต้คลิปมีลิงก์อยู่คลิกเข้าไปในลิงก์มาร่วมสนุกด้วยกันได้เลยครับคำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมมาเดี๋ยวมาเล่นเกมกันดีกว่าทำไมต้องรีบพูดก็เพราะว่าต้องรีบครับเพราะจะเล่นเร็วๆนี้มามาดูกันครับว่าข้างไข่ตุ๊กตาขนปูหรือฮิฮอแพนด้าใครจะชนะอ่ะฮิฮอสวยนะเฮ้ยระเบิดโบ๊ะยังไงต่อได้ไหมได้ไหมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วข้างไข่ตุ๊กตาขนปูโอ้ย scatter สองตัวครับผมเกือบไปแล้วยังไงดียังไงดียังไงดีโอ้ยสิบสองเองเหรอน้อยจังเฮ้ย free spin คูณสามบวกสามบวกสามบวกสามโอ้คุณโอ้ยยังยังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบ free spin มา free spin มาเออสามทีจัดไปโจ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 ที่สุดครับที่สุดของเกมจริงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วสวยครับเคเคเคเงินรางวัลรวมสิบสองครับสามครั้งได้สิบสองโอ้โห Galactic Gem ผมไม่เฮียแล้วนะนี่เฮียกว่า Galactic Gem อีกโอ้โหที่สุดจริงๆโบนัสสิบสองแต่มันไม่ได้เข้าสูงสุดครับก็อย่างที่เห็นกันเดี๋ยวมาดูกันครับข้างไข่ตุ๊กตาขนฟูจะอยู่อย่างนี้ต่อไปจริงหรือมาดูกันครับ Hip Hop Panda เป็นเกมที่ออกบ่อยนะครับ ออกบ่อย ขอให้สัญลักษณ์เหมือนกันต่อเนื่องกันสามตัว คือถือว่าผ่าน เนี่ย ขอให้ต่อเนื่องกันก็พอแล้ว แล้วก็จะคูณมาเรื่อยๆครับ เห็นแท็บข้างบนไหมครับ มันจะเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนไป จะค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ เอาแล้ว เอาแล้ว แล้ว ข้างใครตุ๊กตาขนฟูได้โบนัสเป็น ตัวนี้ ตัวนี้ครับผม มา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 เก้าสิบแล้ว โอ้โห โอ้โห ไอ้แค่นี้ ถ้ามาต่อครับ มันก็จะได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โห วายได้สวยมาก แล้วก็เก็บ free spin ได้อีกสาม มา free spin มา โย โย โอ้ สนุกเขาแหละ ลุ้นสะใจ คูณห้าครับ เห็นไหม ตอนช่วง free spin จะเป็นคูณห้าครับผม โอ้ คูณห้าแล้ว คูณหกแล้ว เอ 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 ไม่มี ไม่มี เอ ไม่มี เอ มามามา โอ้ย คูณเท่าไหร่วะน่ะ มองไม่ทัน คูณแปด คูณแปดทุกคน โอ้ คูณห้าอีกครั้งคิว คิวคูณห้าแล้ว แล้วไงต่อ ล่วงไหม มีไหม เอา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 ไม่มี ไม่มี ไม่มี ดูสัญลักษณ์ให้มันตรงกันด้วย โอ้โห เงินรางวัลรวมอยู่ที่หกร้อยแปดสิบ ไม่ขี้นะ เยี่ยวๆเลยครับทุกคน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวในส่วนของ Hip Hop Panda ผมจะขออนุญาตกด เทอร์โบ แล้วก็ข้างใครตุ๊กตาขนฟู จะไม่ได้กดเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน รอแป๊บหนึ่ง บอกให้รอกันแอคแป๊บหนึ่งก่อน รอไปอีกแป๊บหนึ่งนี่ เดี๋ยวก็ล่วงมาโป๊ะอ่ะ เจมันต่อเนื่องไง เค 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 โอ้โห มีความสุขต้องทนหน่อย รอไปอีกแป๊บหนึ่ง เป็นเวลาที่ดี เป็นเวลาของฉันกับเธอ ขอเวลากันหน่อย ดีนะครับ Hip Hop Panda ดีนะ ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห คูณสองไปเลย เอาสัม โบนัสแค่นี้พอครับ สูงสุดคูณสามสิบ คิดว่าจะถึงไหมครับสามสิบ อาจจะต้องเล่นทั้งคืนหรือเปล่า มา เล่นไหมทั้งคืนไหม อยู่ด้วยกันไหมครับทุกคน ถ้าดู เดี๋ยวลุงจะทำคลิปเล่นทั้งคืน อ่ะ คอมเมนต์ใต้คลิป อยากให้ลุงเล่นเกมไหนทั้งคืน คอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวลุงจะพาไปเล่น เอ้า ได้หมุนฟรีอีกสามครั้งอีกแล้ว สูงสุดห้าสิบ โอ้ ร้อยห้าสิบ สวย ยังไงต่อ ต่อมา ล่วง เอ้า คูณห้า มีอะไรบ้าง มี A A ตัวเดียว หมดแล้ว เอ้า ได้คิวคูณห้า ได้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  หมด อืม โอเค สวยครับ สวย สวย มา มาเล่นกัน อันนี้เทอร์โบ อันนั้นปกติ ห้า สี่ สาม สอง ไปครับ พร้อมกัน โยอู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  ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยไปก่อนแต่ Hip Hop Panda โอเค เรียกว่าน่าสนใจครับเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจเลยเอ้า scatter เมื่อกี้ไม่ได้ นิดเดียวเองครับผมเกือบแล้วผมว่าเกือบแล้ว โอ้โห เสียดาย เสียดายจังเอาแล้ว Q ตรงกลางเอามี Y มี A มี Y โอ้โห Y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  โอ้โหเจ็ดเจ็ดครับไม่มีโบนัสแม่เสียดายอีกนิดเดียวเอง อือหือเอาคังไคตุ๊กตาขนฟูได้ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ไม่น้อยครับไม่น้อยหน้า จัดไปโอ้โห ขอเจ็ดได้ไหมเจ็ดเจ็ดเจ็ดอื เอามา มา เอารางวัลก้อนโตเฮ้ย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  ตุ๊กตาขนฟูครับได้รางวัลก้อนโตมา scatter จะออกมาทำไมครับตัวเดียวแล้วโชว์เนี่ย scatter scatter มันไม่ต้องโชว์ ตอนนี้คุณต้องได้แล้วคุณจะมาช้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้เอาแล้ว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 โบนัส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 คือ หนูหินอินเตอร์ถ้าได้หนูหินมาอีกก็จะได้บวกแล้วก็ถ้าได้อีกก็ยังบวกต่อ แต่ได้แค่นี้ไง มันหมดไง นี่เป็นสุ่มครับสุ่มโบนัสพิเศษของเขา เฮ้ยน่าสนใจสงสัยต้องอีกสักสามสิบที ไปก่อน อะไรอะอะไรโอ้ยสามร้อยหกสิบ วายเอาโอ้โหไม่ได้ครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เรียบร้อยมา ต่อไป ตัวเลือกการหมุนการหมุน ตึม ตึมไปไป ไม่แน่นะตุ๊กตาขนฟูอาจจะ ตีโค้งตีโค้งชนะตอนท้ายก็เป็นได้นะครับ มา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 โอ้ยังไม่ออกโบนัส คือออกให้หน่อยนะโบนัส อือ อืออือ scatter scatter ทำไมไม่ออก แถว ไม่ต้องเรียงกันหรือเปล่า เนี่ยแถวที่ห้าทำไมไม่ได้ลุ้น เพราะตอนเมื่อกี้ครับมันได้ลุ้นนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ลุ้นเออแปลกดี เดี๋ยวค่อยรีวิวครับ ไม่รีวิวก็ไม่รู้นะโอ้โห โอ้โหต่อเนื่องสุดๆ เอมา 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 เฮ้ย scatter scatter scat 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วซุ่ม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 ขอเป็นกบ กิโลกิโลกิโลนิตานิซือเด ชีตะกีตาทีได้ กูตะกีตะโกโอติโกโอโอ โอ้โห ไม่น้อยครับผม ได้มาหกร้อยสวยรางวัลก้อนโต แหมแต่ยังสวยไม่มาก ผมว่ามันได้มากกว่านี้นะ ไปสิ เอ้ยช้า รางวัลใหญ่ครับขอ scatter เลย ส่วนที่ว่าแพนด้าเก็บไปเรื่อยๆมีซีเรียสเก็บไปคู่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  เนี่ย free spin เขา มาแล้วบัวสามรอบ <coughs> โอ้ รอบที่สามนี่ เรียบร้อยนี่คือรางวัลรวมก็คือศูนย์ <laughs> เยี่ยมเลยที่สุดของที่สุดแล้วครับสำหรับฮิปฮอปแพนด้า แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจมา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 ครั้งสุดท้ายขออีกขออีก ผมไม่ไม่จบอ่ะ ให้จบผมไม่จบ ผมไม่จบจริง มา อื รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน รอแป๊บหนึ่งเอาเอา scatter มันต้องเข้าแล้ว ไม่เข้า โบนัสไม่เข้าครับทุกคน scatter ไม่เข้าโบนัสครับผม บ้าจริงๆเลย อือหือ นิ่งนิ่งเป็นเป่าสากจริงๆอืมอืม โอ้ได้ free spin อีกสามครั้งครับสำหรับฮิปฮอปแพนด้าจัดมาจัดมาจัดมา สามครั้งเยอะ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 เอาได้ทอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งทอบหนึ่ง ลิ้นแข็งลิ้นแข็งได้วายโอ้โหได้วายแต่ไม่ ไม่แสดงอาการครับได้มาหกสิบ ไม่เป็นไรนะศูนย์เรายังเคยได้มาแล้ว แค่นี้จิบจิบ สแกตโอ้โหได้เจ็ด มา scatter ข้างใครตุ๊กตาขนฟูเข้าทีนะขอทีเดียว ขอทีเดียว โอ้โห ทีเดียวก็ไม่ให้ ใจ สุดๆจริง สุดมากครับสุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลย คู่ คู่คู่คู่แมน คู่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 แมน เอาได้รางวัลก้อนโตอีกแล้วครับสำหรับตั้งข้างไข่ตุ๊กตาขนปู ไปยาวๆเลยไปยาวๆเลย เอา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 หมุนฟรีครั้งสุดท้าย เอาได้อีกสามครั้ง นี่ไง ฮิปฮอปแพนด้ามาอยู่ตรงเนี้ย มันจะต่อเนื่องได้ครับ เอา ได้คูณห้ามา เจมา โอ้ ระเบิดว่าไง เดี๋ยวดูก่อนร่วงก่อนร่วงก่อนร่วงก่อน เออ เอมา เอร่วงมา เอา โอ้โห ข้างใครตุ๊กตาขนฟูเหมือนเดิมยังไม่ได้ขยับ อย่าตกใจ นะ แมวลุงทำไมลุงดูตื่นเต้นตกใจ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เรียบร้อย เงินรางวัลอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบ โอ้ เยอะโอ้โหคูณเจ็ดมา ขอซาลาเปาซาลาเปาต้องร่วง แอปเปิลเออ อะไรอีกอะ ไม่มี โอ้เจ็ดสวย อุ้ย อืม ยังไงดีครับเนี่ย ยังไงดียังไงดียังไงดี จะเอายังไงดี มา อีกสามสิบครั้งครับ ต้องมีอะไรดีๆนะ เอา สวยอยู่ยังมีระเบิดอยู่ครับเบิดมาเฮ้ยเจมีสิทธิ์ได้เจนั่นไง เห็นไหม โอ้ เอไหมเอไหมโอ้ได้ free spin ต่อมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ครับอย่างนี้ถูกแล้ว มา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  โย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 ศูนย์ครับผม เรียบร้อย free spin สามครั้งศูนย์สุดยอดสุดยอดของสุดยอดแล้วไปต่อ scatter เข้าโบนัสสักครั้งหนึ่งนะครับตุ๊กตาขนฟูเข้าโบนัสสักครั้งเดียวขอครั้งเดียว ครั้งเดียวพอ เพียงพอแล้วแค่นี้ก็เกินพอแล้ว นะครับ อุ้ยระเบิด อะไรร่วง ระเบิดหมดเลยครับผมโอ้โห ล้างบาง ระเบิดอีกแล้วล้างบางโอ้โห วายเยอะขนาดนี้ทุกคนทุกคนทุกคนดูโอ้โห เรียบร้อยล้างบางอีกแล้วผมไม่เคยเห็นฮิปฮอปล้างบางขนาดนี้มาก่อนโอ้โหสุดสุด สุดๆจริงๆครับรอบนี้ โอ้โห ล้างเลยล้างเลยล้างหน้าเสือครับ สวยครับสวยมากสวยมาก ส่วนข้างไข่ตุ๊กตาขนฟูคือเงียบไปแล้วโอเค เข้าใจ ยอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้ ยอมแพ้เลย อีก สิบสี่ ครั้งสุดท้ายครับ มาดูฮิปฮอปแพนด้า เขาจะกู้หน้าสำหรับวิดีโอนี้ได้หรือไม่ ตื่นเต้นอยู่ครับ โอ้ ธรรมดา มา เอ้า โอ้สม นึกว่า โอ้ใส่ โอ้โฟ เค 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 โอ้ระเบิด เออ มีโอกาสได้เคครับ อือหือ วันแบบนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ ถ้าได้ก็เลิก ถ้าเห็นว่าถ้าไม่ดีก็ควรจะหยุด อย่าเล่นต่อ แต่ที่ลุงเล่นเพราะอะไร ทำคลิปไง อ่า ถ้าทรงไม่ดีต้องหยุดนะครับ พักแล้วไปทำอย่างอื่นต่อ แค่นั้นเอง โอเค สำหรับวันนี้ลุงคงไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว ก็แนะนำเหมือนทุกครั้งครับ เล่นอย่างมีสติทุกคนเลยนะครับผม ฝากด้วย ลุงมีทริคพิเศษอยู่คลิปหนึ่งย้อนกลับไป ลองไปดูนะครับ วิธีเล่นสล็อตได้เงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลองไปดูครับ รับรองไม่ผิดหวัง วันนี้ลุง สิบสาม อิทยาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ครับ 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 ครับ